น้ำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมสมรักน้อยมวย789ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนเต็มๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ก็ที่เดิมเนาะไฟนี้มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ครับผม ก็มีมรดกเพชรมีหลายตัวอยู่ครับ
ก็เพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายเช่นกันตอนนี้เราอายุ
ครับ ครับผม ครับ 13ครับ
เราสูงเท่าไหร่
179ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
63ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นพี่นะชยากรเคยต่อยเขายัง
ครับผม ครับ ยังไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยพี่เขามายัง
ครับ ก็มีศึกษาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
เขาก็มวยเข่าครับอาวุธหลากหลายครับ
เขาชน แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็วางเกมก็เราก็ไปเรื่อยๆของเราครับ
ต่อยตามสไตล์เรานะอย่างเราวันนี้เข่าเนี่ยเรามีอาวุธเสริมมาไหมวันนี้
ครับสไตล์เรา ก็ต้องมีเสริมบ้างครับ
มีมาแน่นอน
ครับผม
และล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
สารคามครับ
สารคามวันนั้นต่อยกับ
ลูกเงินครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนนมา
ครับผม
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
127ครับ
127ก็คือเวทวันนี้เลยแล้วเมื่อเช้าเรามาเป็นไงน้ำหนัก
ครับผม เกินอยู่ปอนด์ครึ่งครับ
บอลครึ่งก็คือนี่เหลืออีกประมาณ 0.7ก็เดี๋ยวมาวิ่งอีกชุดหนึ่งแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม ครับผม ไม่ครับ ก็เต็มที่ครับ
เต็มร้อยเลยสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม ครับครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับผม
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ผมมาประมาณ6 โลครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ70-80ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับก็ขอเชิญชวน แฟนมวยแล้วก็พี่น้อง FC ครับแล้วก็ตอนเย็นเปิดช่องทู24ครับสมรักน้อยครับ
วันนี้เต็มที่
ครับผมเต็มที่ครับ
พอชนะกลับไปฝากด้วยนะเอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีเดี๋ยวรถอีกทีหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เอาละแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมเสียกรพลพลครับ
วันนี้เจอกับสมรักน้อยนี่เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ยาวอีกแล้วนะ
ครับ
เรานี่เจอมวยยาวๆตลอด เจอมวยยาวๆต้องทำไงต้องมีวิธีไหม
ก็ เราดูคืนนี้ครับ
เราซ้อมไหนรอบนี้พีเคหรือว่าซ้อมที่ไหน
พีเคครับ
พีเคกี่วันได้ซ้อมมา
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์นะเราเป็นมวยสไตล์
เข่าครับ
เขาแต่ช่วงหลังนี่ก็สมประสานอย่างอื่นขึ้นมาเยอะแยะนะสูงเท่าไหร่สูง
ครับ 165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
62ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ เพราะช้างมาเกินไม่ได้
27.3ครับ
เพราะ27นี่มันล่าสุดชกร้อยเลย
127นี่ครับ
ก็เวทนี่โอเค
ครับผม
คุมไม่ต้องเยอะ 4 กิโลน่าจะมีมั้ง
ครับ ครับผม
ประมาณนี้นะแล้วก่อนหน้านี้2ไฟต์เป็นไง
ครับ ก็ น้ำหนักครับ
ไอ้ที่ผลงานชนะหมดไหม
ก็ผัดแพ้พัฒนาครับ
3 ไฟต์หลังนี่คือชนะ2กันเลย
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งใช่ไหมเอาละวันนี้ร่างกายมีมาซ้อมดีเยี่ยม
ครับ
เจอกับสมรักน้อยเห็นไหมเขามีอะไรมั้งที่ว่าเขาเข่าไหม
ครับผม
วันนี้เข่าชนเข่านะแต่เสียเปรียบหน่อยเตี้ยหน่อย
ครับ ครับ
แต่ก็ต้องวัดกันบนเวทีอ่ะเป็นคนจากจังหวัดครับ
อุบลครับ
อุบลฝากแฟนคลับเลย
ก็ฝากแฟนคลับทางค่ายพอลบุญและพีเคด้วยครับก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยคืนนี้ก็เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับผม
ครับ
ครับผม